สวัสดีจ้า วันนี้พัดก็จะเอางาน อันนี้คือโอเอซิสนะคะ เราเอาไปแช่น้ำไว้ เราไปแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็มันก็ให้เขาดูดน้ำขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เอามาปัก เอามาตัดใส่นี้นะคะ ใส่แก้ว อันนี้พัดก็จะปักไว้พรุ่งนี้นะคะ อันนี้ใบพุธค่ะ อันนี้ใบพุธนะคะ ก็ เราอันนี้ยังไม่ถอดออกนะคะ ถ้าถอดออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเรายังไม่ถอดเพราะว่ายังให้เขาคงสภาพไว้ก่อน นี่นะคะ ก็ ถ้าเราทำแบบนี้เขาจะมีความทนนะคะ มีความทนกับ คือเขาชุ่มน้ำอะค่ะ เขาก็เลยจะมีความทน อันนี้เราก็เอาน้ำเนี่ย เอาดอกไม้เนี่ยมาใส่ไว้ให้ความสดชื่น ถ้าการที่จะให้ทำให้เขาสดชื่น บางคนเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ใส่ เครื่อง ชูกำลังเหมือนคนเลยค่ะ เหมือนประมาณคนเลยใส่เครื่องชูกำลัง แต่บางคนเขาใช้ น้ำยาล้างจานนะคะเหยาะลงไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ประมาณนี้เลย ก็จะปัก เป็นแนวทางเป็นรูปแบบเรื่อยๆนะคะ อันนี้ดูลองดูอันที่ทำแล้วนะคะ เพื่อน ลองไปดูอันที่ทำแล้วนะคะ ลองไปดูได้ค่ะ อันนั้นพัดก็ปักเกียมไว้แล้วนะคะ เกียมไว้เช้าค่ะ คือวันนี้พอมีเวลาทำเราก็ทำไว้เลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็คือเนี่ยแหละ อันนี้ดอกคาร์เนชั่นนะคะ นี่ก็คาร์เนชั่น อันนี้เป็นกุหลาบค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกมัมนะคะ อันนี้เป็นไม้ของเชียงใหม่ค่ะ เป็น มัมเชียงใหม่จากเพื่อนๆ เราก็สมมุติว่าเราอยากจะปักให้ความสดชื่นหรือปักบูชาพระหรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็ประมาณนี้เลย อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกผักชีค่ะ ผักชีอันนู้นดอกใบพุธ เนี่ยค่ะ ก็คือการปักมันไม่มีอะไรก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เสร็จอีกแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวพัดจะทำเป็นคาร์เนชั่นนะคะ คาร์เนชั่น พัดจะบอกให้ว่าเนี่ยมันเป็นตุมๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราอยากให้ดอกเขาขยายเราทำยังไง นี่ ตรงข้อเนี่ยค่ะ เห็นไหม ดูข้อแตกต่าง แตกต่างจากเนี่ยดอกแบบนี้นะคะ ก็จะกลายไปเป็นดอกแบบนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็ปักเอาไว้นั่นไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะบางทีเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ชั่วโมงนี้พัดจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ เพื่อนๆ พัดก็จะเอางาน งานของตัวเองเอามาให้เพื่อนดูเผื่อเพื่อนบางคนที่อาจจะ ยังไม่เคยรู้ว่าเขาทำดอกไม้ประมาณแบบไหนอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ อันนี้เราทำแบบว่าเบสิกพื้นฐานนะคะ แบบเป็นร้านเล็กๆของพัดเองค่ะ พัดก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่ง อันนี้จะไม่มีจุดจบของตายตัวของการทำดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะไม่มีจุด ตายตัวของการทำดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะประมาณนี้เลยแล้วแต่เราแบบว่าชอบแบบไหนเนี่ยเราก็ตัดประมาณเล็กๆน้อยๆชั่วโมงนี้แพทก็จะเอาของพวกเพราะไม่มีเวลาไปไหนนะคะก็จะเอาดอกไม้มาปักให้เพื่อนๆดูนะคะนี่แล้วก็เตรียมเอาไว้ โอเอซิสนี่จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะถ้าอยู่ในที่ร่มถ้าน้ำรู้สึกว่าน้ำมันแห้งเราก็เอาไปน้ำมาเติมแค่นี้แหละค่ะเนี่ยประมาณนี้ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ได้ทนทานแล้วก็นานด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ดูรวมๆเลยค่ะประมาณนี้เลยนี่ค่ะเนี่ยนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะเนี่ยดูนะเนี่ยดอกไม้พัดก็เตรียมไว้ให้เนี่ยเตรียมไว้นี่นะคะโอเอซิสก็เตรียมไว้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ ติดตามดูจนจบนะคะขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะอยากเห็นอะไรก็บอกนะคะบ๊ายบาย